ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ แม่นิ่ม Channel จะให้ดูนะ ถุงขยะพร้อมเชือกผูกเชือกรัดนะ ขนาด 24 คูณ 28 นิ้ว มี 20 ใบ ก็คือ มี 20 ใบ ราคา 39 บาท ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อได้เลยแม่นิ่มชอบมากเลยเอาไว้ใส่ขยะวันต่อวันเนี่ย แล้วเราก็ทิ้งไปไม่สิ้นเปลืองมาก ก็คือประหยัดไหม ก็ประหยัดเนาะ ก็เอาราคาตั้งหารด้วยใบก็ 39 ก็ใบละเท่าไหร่ล่ะเนาะ 2 1 2 1 จุด 2 2 50 1 บาท 50 สตางค์เนาะ 1 บาท 50 สตางค์ ก็ดีมากเลย งบบานปลาย จะมาพูดถึงถังขยะอดไม่ได้จะพูดนี่ ชาเขียว เอารสดั้งเดิมก็คือรสแบบรสปกติของเขาอะเนาะ แต่ไม่ได้เพิ่มมันอีกนิดหน่อย แล้วก็กินคู่กับไอเนี้ย มันอิ่มนะ กินคู่กับอิ่มคุ้มเนี่ย ขนมปังไส้สังขยาแม่นิ่มชอบกินมากเลย ที่นี่เวลาตี 3:50 นาที แม่นิ่มทำเรื่องป้อนข้าวผู้หลักผู้ใหญ่เสร็จนะ ก็มานี่เลย หลอกให้แมวด้วย แมวชอบวิ่งตามนะ แมวที่บ้านแม่นิ่มน่ากินไหมคะ นี่ ก็จะมีขนมปังเนี่ยน่ากิน อ่ะ เปิดให้ดูก็ได้นะ ไส้มันเยอะนะ ไส้สังขยา มันมี 3 อัน 22 บาท ถ้าพูดถึงแล้วก็เท่าไหร่วะ 22 นะ น่ากินไหม22 บาท แต่ก่อนนั้นมัน 20 บาทเนาะ 7 3 21 7 3 21 7 3 21 21 ก็ 7 บาท หน่อยๆ 7 บาท 50 สตางค์ได้นะ ก็ดีกว่าอันละ 8 บาทนะ แล้วก็อร่อยมาก อร่อยเยอะ อร่อยเยอะเลยพูดไม่ถูกกลัวแย่งพืชนะ ก็ดูสินะ กินกับชาเขียวหรือกาแฟก็ได้ แต่แม่นิ่ม ไม่ชอบกินกาแฟ ชอบกินของ เนี่ย ก็ได้มื้ออาหารมาหนึ่งมื้อแล้ว ก็เหลือมื้ออาหารอีกมื้อหนึ่งแม่นิ่มจะกินแค่2มื้อเนาะ ฝึกการกิน เรากินน้ำระหว่างมื้อ ถ้ายังทำใจไม่ได้ก็ไม่อยากกินน้ำหวานระหว่างมื้อ กินน้ำเปล่าระหว่างมื้อ นี่ก็กินตอนตีห้า ใกล้ๆตีห้าเนาะ เนี่ยน่ากินมาก เห็นแล้วน่ากิน กินไปแล้วอันหนึ่งมันมี3อันเลยเนาะ น้ำก็ยุบไปหน่อย แช่เย็นไว้ แม่นิ่มก็ชวนเพื่อนๆเนาะ คนที่ตื่นขึ้นมา หรือกับปลาท่องโกก็ได้ พูดถึงนะ อร่อย บางคนก็กินไอ้นี่มื้อแรกกินข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียวหมู มันง่ายๆ บางคนก็ไปทำงานเนาะ แม่นิ่มก็เหมือนมาทำงานเหมือนกัน ก็คือไม่ได้เปิดหรอก แง้มประตูไว้ มีเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง ไม่เชิงเลี้ยงอะ มันขออยู่ด้วยเนาะ อย่างว่านะ สงสารมัน ก็ให้มันอยู่ ชื่ออังเปานั่นแหละ ที่เคยเล่าให้ฟังอะ แอบออกไปเที่ยวหรือว่าเข้าไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่ดูแล้วไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวประมาณสักใกล้ๆ7โมงเขาก็จะมารายงานตัวว่าเขาไม่ได้ไปไหนอะไรประมาณเนี้ย เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เล่ายาวเลย ขนมปังเพื่อนๆนะ ขนมปังกับเนี่ยคู่กัน เดี๋ยวเป็นอาหารหนึ่งมื้อเลยนะ แต่ยังไม่มีผักผลไม้นะ พวกแซนด์วิช พวกแฮม ก็จะมีผักผลไม้เนาะ คือกินข้าวก็ได้ ข้าวขาว ข้าวอะไรได้หมด มันก็ความ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกคาร์โบไฮเดรต ก็เอากินแค่ทัพพีเดียวก็พอเนาะ แม่นิ่มมีน้ำตาลด้วยเนี่ย ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วค่อยว่ากัน นี่ทำรีวิวว่าแม่นิ่มกินอะไร ตื่นมาอย่างนี้ทุกวันน่ะ ประมาณนี้แหละ ป้อนข้าวผู้เฒ่าแก่เสร็จ หลอกแมวให้อยู่ที่บ้าน แล้วก็แม่นิ่มก็มา อร่อยจ้ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีค่ะ